ตอน
สุขภาพสำหรับหนุ่มสาว
จ้าจ้าทำให้ค่ะ นั่งรอก่อนนะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเย็นๆเว้ยกะว่าจะพาไอ้ตีอ่ะไปจอยกันสักหน่อย <laughs> เอ๊ะ ชมพู่เป็นอะไรอ่ะทำหน้าละเหี่ยเหลือเกินฮะ
ลองถามเลยถามเพื่อนพี่นู่น
ชมพู่ไม่รอพี่เลยอะ
นี่ไม่ต้องมานั่งใกล้ฉันเลยพี่ตีเถอะไปเลยต่อไปต่อไป
เงินนี่ไม่มี
เปิดไปไหนแล้ว
อะไรมันอะไรนี่มันอะไร
เฮ้ย
ไม่มีอะไรหรอกฉันไม่ได้ทำอะไรชมพู่หรอกก็ชมพู่อะดิเขาหาว่าฉันเป็นโรค
แหมก็ดูอยู่น่ะเกาอยู่น่ะทั้งวันเลยเป็นจ้ำๆแดงๆหมดแล้วอ่ะไม่รู้เป็นโรคอะไรหรือเปล่านี่อย่ามาเข้าใกล้ฉันเลยนะ
อะไรวะ
เฮ้ยตี ไปเที่ยวผู้หญิงมาเปล่าวะ
สองครั้ง ไม่เคยโถ่แกก็รู้ว่าฉันไม่เคยเที่ยวผู้หญิง
แล้วเวลาแกเที่ยวอ่ะแกสวมถุงป้องกันป่ะ
โอ้ก็ใส่ทุกครั้งนั่นแหละ ไม่เคย ไม่เคยใส่ ก็ไม่เคยใส่แล้วมันก็คือไม่เคยเที่ยวไป
โอ้ยนี่ไม่ต้องเลยนะถ้าพี่ไม่ไปหาหมอให้ไปตรวจมาว่าเป็นโรคอะไรกันแน่นะพี่ไม่ต้องมาใกล้ฉันเลยไปเร็ว
ชมพู่
นั่งอยู่นี่ไม่ต้องตามมาเฮ้ย
เดี๋ยวตักก็จะทำยังไงดีอะ
อ่ะแกก็ไปหาหมอให้หมอตรวจสิหรือไม่ก็ไปที่เนี้ยเนี่ยหน่วยบริการในระบบประกันสุขภาพทุกแห่งไปเลย
เหรอ
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยสปสชเนี่ยนะเขามีโครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหนุ่มสาวหรือว่าคนชราหรือคนแก่ๆเนี่ยนะก็ไปได้นี่อย่างแกหนุ่มๆอย่างนี้นะแกน่าจะไปตรวจเพราะว่าตอนเนี้ยเขามีการตรวจคัดกรองโรคทาลัสซีเมีย
อ๋อ
เฮ้ยตรวจมะเร็งในมดลูกก็ได้นะเว้ย
จะบ้าเหรอ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะเว้ย จะไปตรวจทำไมเล่าเอ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้การไปตรวจเนี่ยใช้บัตรทองได้ด้วยหรือเปล่าวะ
ได้
เหรอ
และนอกจากนี้เนี่ยนะยังสามารถรับยาต้านไวรัสเอดส์นะป้องกันเชื้อจากแม่สู่ลูกได้ด้วยแล้วก็นี่มีการวางแผนคุมกำเนิดฝังยาคุมกำเนิดด้วยและให้คำปรึกษาก่อนแต่งงานและนอกจากนี้นะยังรับนี่เกลือไอโอดีนและก็ธาตุเหล็กในกลุ่มหญิงมีครรภ์ด้วย
โอ้โหนี่ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกมั้งอธิบายซะยาวเชียว
แต่แกก็คันๆไม่ใช่เหรอ
โอ้ยคันเนี่ยคันมากเลยเนี่ย
แต่ว่าไอ้คันๆแบบนี้คนแถวบ้านฉันก็เป็นเหมือนกันนะ
เหรอ
อาจจะเป็นลมพิษก็ได้โรคลมพิษก็ได้
อ๋อ
แต่เมื่อวานแกมีไข้หรือเปล่า
มีไข้ตัวร้อนด้วย
แม่เจ้ามีไข้ด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
คิดว่าแกกูรีบไปเลยนะ
เหรอ
แน่นะแกมีไข้ด้วยใช่ไหมโอ้รีบไปเลยรีบไปเลยเฮ้ยไป
เออ ขนาดนั้นเลยเหรอ